สวัสดีครับกิติครับ ThaiTime Channel นะครับ วันนี้มา บ้านของ อยุธยาเสน่ห์เรือนไม้ครับ เสน่ห์เรือนไม้รับทำบ้านน็อคดาวน์นะครับรับประกันคุณภาพ ผ่อนได้ครับเพราะว่าผมต้องย้อนกลับมาที่นี่เพราะว่า มี ท่านผู้ชมหรือว่าลูกค้านะครับ ที่สนใจจะซื้อบ้านน็อคดาวห์แบบผ่อนได้ด้วยเนี่ยฮะนี่ก็บอกผ่อนได้ผมเลยย้อนกลับมาหาพี่ดาน่าก็คือเสน่ห์เรือนไม้อีกครั้งหนึ่งครับ คนไหนที่เข้ามาดูช่อง ThaiTime Channel นะครับกิตินะครับ ผมมาถ่ายบ้านน็อคดาวน์ของเสน่ห์เรือนไม้ซ้ำเพราะว่าตอนนี้ก็ขึ้นบ้านแบบใหม่ขึ้นมานะคือทำมาเรื่อยๆ ก็อยากให้ทุกคนได้ดูตรงนี้ผมอยู่ผมยืนอยู่ที่ ถนนสายเอเชีย เส้นนี้สายเอเชียนะครับ สายเอเชียที่วิ่งมาจากกรุงเทพก็คืออยุธยาไล่ขึ้นไปทางไอ้ นครสวรรค์นะครับไปภาคเหนือนะครับให้ พอมาถึงประมาณยี่สิบหกกิโลนะครับให้สังเกตด้านซ้ายก่อนจะถึง พุทธอุทยานหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ ประมาณ หนึ่งกิโลนะประมาณสักหนึ่งกิโลก็จะถึง อยุธยาเสน่ห์เรือนไม้ ของพี่นาน่านะครับรับทำบ้านน็อคดาวน์รับประกันคุณภาพใช้ไม้เต็งไม้แดงอย่างดีเป็นไม้เก่านะฮะและราคาคือ ผ่อนได้แล้ว ของโครงการอของพี่นาน่าเนี่ยก็คือเสน่ห์เรือนไม้เนี่ย ใช้เงินแค่แสนหกหมื่นห้าพันก็สามารถซื้อบ้านน็อคดาวน์หรือจะราคาผ่อนก็คุยกับทางเจ้าของโครงการอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะเขาขายถูกมากและเขาใช้ไม้อย่างดีนะฮะรีสอร์ท เอาไปทำรีสอร์ทที่พักอยู่อาศัยได้สบายเลยครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในเลยดีกว่าครับไปดูด้านในเลยครับ สวัสดีครับกิติครับ ThaiTime Channel นะครับวันนี้มาบ้านหลังที่สองของ อยุธยาเสน่ห์เรือนไม้นะครับหลังนี้ ทรงโมเดิร์น สวยมากครับอ้าวให้ดูฮะใหญ่ขึ้นมาหลังนี้ใหญ่กว่านะใหญ่ ฮะแล้วเดี๋ยวให้ดู รอบตัวบ้านเลย รอบตัวบ้านเลยครับ เนี่ยสวยมากเลย นี่คือรอบตัวบ้านของ ทรงโมเดิร์นอีกหลังหนึ่งครับแต่ว่าหลังใหญ่ หน้าหลังใหญ่ด้านนี้คือก็จะประกบติดนะฮะตอนนี้ก็เขาแยกชิ้นส่วนอยู่นี่นี่เลยดูห่างจริงๆแล้วต้องประกบติดบ้าน นะตัวนี้นะครับต้องประกบติดเข้าไป นะแต่ตอนนี้เขาก็แยกส่วนอยู่ อันนี้คือระเบียงนะครับระเบียง หน้าบ้านครับ อ่า กันตอนเลยครับให้ดูเสา นี่ เสาหน้าหก นะเสาหน้าหก อันนี้ก็ประมาณ หกสิบ อันนู้นห้าสิบ หกสิบแต่อันนี้คือที่มันดูว่าสูงก็คือก็เอารองไม้ไว้นะฮะประมาณหกสิบอันนี้ห้าสิบ นะฮะเสา เสาหน้าหกเหมือนกันนะเสาหน้าใช้เสาหน้าหก อันนี้เขาเรียกว่า คานอ่าถ้าพูดบ้านๆหน่อยก็เขาเรียกว่าเส นะฮะ หน้าหน้า หน้าแปด นะฮะเดี๋ยวผมให้ดู ใต้ถุนบ้านนะฮะใต้ถุนบ้านนะครับ อ่าอันนี้รอด อันนี้รอดเขาเขาเขาวางไว้ไว้แน่นเลยนะฮะสามสิบสี่เซนสามสิบสี่เซน วางไว้แน่นเลยฮะเพื่อให้แข็งแรง นะนี่คือช่วงไอ้ดูท้องใต้ถุนบ้านนะครับ โอเคนะ ขวาขวาบ้านน่ะ เนี่ย ก็ตีแนวนอน นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายใน ตัวบ้านระเบียงบ้านครับ ไปด้านในเลยครับ ก็ความสูงของบ้านก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เซนก็เนี่ยก็จะใช้บันไดสามขั้น อ่าหน้าสิบ สามแผ่น นะ ทุกเสาของระเบียงบ้านนะครับและภายในบ้านก็จะตีก็จะตีฝาฝ้าแบบนี้ครับ อันนี้คือบัวปิดปิดไว้ปิดเสาไว้ด้วยสวยงามครับนะ ทรงโมเดิร์นเนี่ยเป็นที่ต้องการของท้องตลาดจริงๆครับ ระเบียงบ้านเนี่ยความกว้างก็คือสองเมตรห้าสิบยาวสามเมตร นะ พนักพิงมีสองด้านครับนี่พนักพิงมีสองด้าน อ่า สามเมตรสองเมตรห้าสิบ กว้างขวางมากเลยครับบ้านหลังนี้ก็จองแล้วนะครับ นะเดี๋ยวเดินเข้าไปดูภายในบ้านครับ ลูกค้าสามารถสั่งจองได้นะครับสั่งจองได้นี่คือประตูปิดเปิดนะฮะปิดได้สองด้านโอเคฮะปิดได้สองด้านประตูบานเลื่อนครับเป็นประตูบานเลื่อนอ่าความสูงของประตูก็สองเมตรครับ กระจกอย่างดีเลยครับนี่กระจกอย่างดีเลยนี่ภายในห้อง รับแขกครับทำเป็นห้องรับแขก ห้องรับแขกนี้ ความกว้างนะครับความกว้างนี่สามเมตรยาวสี่เมตรครับท่านผู้ชม คือสุดยอดจริงๆฮะบ้านหลังนี้ใช้ไม้อย่างดีนะครับ นะเดี๋ยวผมจะให้ดู เพดานนะฮะเพดาน สองหลุมครับโอ้โหนี่ลงทุนเพื่อลูกค้าจริงๆนะฮะเอาใจลูกค้าจริงสองหลุมมีไฟ ให้เรียบร้อยเลยครับเนี่ยดวงใหญ่เลยฮะแล้วก็มีไฟดวงเล็กๆอีกสี่ดวงตาม อ่า ฝ้า ฝ้านะคะในสองในสองในสองหลุมเนี่ยเนี่ยให้ไฟไว้นะให้อย่างดีเลยครับอ่าได้ดูบริเวณภายในห้องรับแขก คือห้องโถง นะครับ บ้านหลังนี้ใช้ไม้อย่างดีนะครับคือพี่นาน่าเนี่ย อยุธยาเสด็จเรือนไม้เนี่ยก็คัดคัดเลือกไม้จริงนะครับก็ก็เน้นไม้นะฮะ นี่เราเข้าไปในห้องนอนนะครับห้องนอนนี้เป็นประตูสไลด์เหมือนกันครับ อ่าหรือว่าประตูบานเลื่อนนะครับแล้วแต่ลูกค้าจะเรียกนะครับเรียกได้หมดนะครับ อ่า ประตูฮะด้านในความสูงสองเมตรนะฮะประตูเนี่ย ข้ามมาในห้องครับห้องนอนครับ กว้างสามเมตร ยาวสามเมตร นะฮะ สวยงามมากเลยครับ เนี่ย ฝ้าเนี่ยก็จะตีแบบแนวแนวตั้งแบบนี้ฮะแนวตั้ง หน้าต่างก็เป็น บานเลื่อน นะเนี่ยเลื่อนอย่างนี้ฮะปิดเปิดอย่างเงี้ย อ่าสวยงามครับอ่าล็อก นะแบบนี้ครับถือว่า ช่างในระดับฝีมือจริงๆนะฮะพี่ดาน่าจะใช้ช่างที่มีระดับจริงๆครับ ผมมาดู ฝ้านะครับนี่ไฟติดไฟอย่างดีเลยครับ เอาใจลูกค้าทุกอย่างเลยครับ บ้านหลังนี้ถือว่า สวยมากแล้วก็ อันนี้พูดตามความเป็นจริงนะครับผมไม่ใช่เจ้าของโครงการนะ เขาสั่งแล้วนะ มีคนดูในช่อง YouTube แล้วก็ ถูกใจแล้วก็เข้ามาดูสั่งแล้วนะสั่งเพิ่มอีกสามหลัง นะบ้านทรงโมเดิร์น โอเคครับนี่คือห้องรับแขกครับ ห้องรับแขกกว้างสามเมตรยาวสี่เมตรห้องนอนสามเมตรคูณสามเมตร ใช้ไม้เต็งกับไม้แดง เป็นหลักเลยครับไม่มีไม้อื่นรวมครับ แถมทุกอย่างเลยมีไฟมีอะไรนะให้ให้หมดเลยให้ลูกค้า เข้ามาดูแล้วประทับใจ ราคาบ้านหลังนี้ครับทรงโมเดิร์นนะครับก็คือ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน ครับขายถูกมากเลยครับราคาต่อรองได้คุณกล้ามาต่อรองเองได้นะฮะนี่คือบ้านน็อคดาวห์ของพี่นาน่าหรือว่าเสน่ห์เรือนไม้ มาไม่ยาก จากอยุธยาวิ่งมาตามถนนเส้นหลักก็คือสายเอเชียวิ่งขึ้นเหนือนะฮะ ไปเหนือก็ยี่สิบหก ยี่สิบหกกิโลประมาณนะครับมองซ้ายมือ ก่อนจะถึงพุทธอุทยาน หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ นะครับก็มาเยี่ยมชมดูโครงการได้มาต่อรองได้ราคานะครับราคาเริ่มต้นที่โครงการของอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้ก็คือ หนึ่งแสนหกห หมื่นห้าพัน นะอันคือขั้นต่ำก็คุณเข้ามาดูมันมีหลายแบบหลายทรงหลายราคาครับต่อรองได้ รับรองคุณภาพใช้ไม้อย่างดี วันนี้ช่อง ThaiTime Channel กิตติครับ อขอขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูแล้วก็กด Subscribe กดติดตามให้กิตติด้วยนะครับ สั่นกระดิ่งยิ่งดีใหญ่เลยครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆก็จะได้ดู วิดีโอคลิปใหม่ๆวันนี้สวัสดีครับ